สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันนี้เช้ามาเนี่ยดูครึ้มๆนะ บรรยากาศครึ้มๆสงสัยว่าจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ยังไงก็ช่วยลงมาหน่อยก็ดีนะ เพราะว่าโอ้โห บรรยากาศ มันร้อนเหลือเกินนะความจริงอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเข้าหน้าฝนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีฝนสักกระหยดเลยนะสำหรับฤดูนี้เดี๋ยววันนี้ครึ้มๆแล้วก็วันนี้อาจจะมีนะครับ ก็วันนี้ไม่มีฟุตบอลแต่เดี๋ยวจะมีคู่อยู่คู่หนึ่งที่สำคัญมาก แต่ว่าไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับเรานะ แต่ว่าสำคัญจริงๆว่าเดี๋ยวช่วงท้ายจะบอกนะครับ เมื่อวานนี้โอ้โหสโมสร Arsenal ของเราครับ ก็ถือได้เป็นฤกษ์งามยามดีนะ โอ้โหเปิดตัวเสื้อนะครับ เปิดตัวเสื้อชุดใหม่ชุดทีมเหย้าไอ้เหย้าหรือเย้าวะชุดทีมเหย้า <laughs> เดี๋ยวจะผิดอีกอ่ะชุดในบ้านเอาง่ายๆชุดในบ้านนะครับ แล้วก็ชุดผู้รักษาประตูนะ แล้วก็โอ้โหสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย เอ๊ะไม่รู้ว่าจะคล้ายๆกับอันนี้หรือเปล่านะไม่รู้ว่าคล้ายกันหรือเปล่านะไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะไม่รู้ว่าคล้ายกันหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ใครที่เป็นโอ้โหแต่เสื้อของไอรอนแรมเดลสวยมาก สีดำอะดำดำดำดูนิ่งสนิทดูแบบสุขุมดูนุ่มนะอ่าแล้วดูน่าเกรงขามสำหรับไอรอนแรมเดลครับ เมื่อวานนี้นายแบบนะนายแบบที่เป็น มาถ่ายรูปโชว์นะครับ ก็มีทั้งแอรอนแรมเดลมีเบนไวท์ครับ สมิธโลนะ มีบุกโยซาก้า โทมิยสุนะครับ แล้วก็ ทั้งพี่เคลันทินี่ กัปตันเออร์เดนการ์ดนะครับ เลโอนโดทอสซาเนี่ยก็มายิ้มแย้มกันนะ ยิ้มแย้มกันเลยนะครับ ทั้งมาติเนลลี่นะครับ หลังมากันเยส แล้วรวมมาถึงคาเบียนเจซุสครับสามประสานบราซิลก็ถ่ายรูปหมู่ด้วยกันนะครับ วิลเลียมซาลิบาด้วยนี่ถ่ายพร้อมกับแฟนแล้วก็คุณพ่อเขาบอกว่าอย่างนี้ นักเตะที่มาถ่ายรูปในเสื้อตัวใหม่เนี่ยแสดงว่าฤดูกาลหน้ามีทรายว่าจะอยู่ต่อ <laughs> นะแสดงว่ามีทรายว่าจะอยู่ต่อ อันนี้เป็นข้อมูลจากอขออนุญาตให้เครดิตคุณแอนบุญนาคนะครับ ที่ให้ข้อมูลมาว่าพี่สังเกตง่ายๆเลย คนที่ใส่เสื้อเนี่ยแล้วก็โชว์เสื้อฤดูกาลหน้าแล้วยังอยู่เนี่ยแสดงว่าเขาอยู่แน่ๆนะครับไม่รู้แอบแอบปันใจให้กับคีแลนเทนี่หรือเปล่าให้อยู่นะนะครับเมื่อวานนี้ก็จะเห็นหลายคนแต่อ่าแต่ก็การเดชาก้าก็อย่างที่ทราบครับ เดี๋ยวก็จะย้ายแล้วพรุ่งนี้ก็แมตช์สุดท้าย ไม่เห็นพี่โทมัสปาเตมาใส่เสื้อเอ๊ะมันทำให้คิดคิดอะไรหรือเปล่านะอืมไม่เห็นนะครับ รวมทั้งถึงพี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้แต่ว่าชินโก้ก็ลงนะเขาก็ไปเที่ยวกับเมียอยู่ไปเที่ยวกับแฟนอยู่ <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะก็เห็นวิลเลียมซาลิบาเห็นอาคีแลนทินี่แล้วก็ภาพเดินสนามซ้อมเมื่อวานก็ ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะแต่เมื่อวานนี้พี่มิเกลเดต้ามาสัมภาษณ์ช่วงบ่ายๆนะครับบอกว่า ต้องรอดูอาการของบูกาโยซาก้าของเลอันโดทอสซาและของริสนิลสันนะครับสามคนนี้ไม่แน่ใจว่าจะฟิตทันลงในแมตช์ปิดฤดูหรือเปล่าเอ๊ะแต่ผมดูในในภาพการซ้อมก็เห็นวิ่งกันหน้าตั้งดีนะครับไม่รู้ว่าพี่ต้าจะมีอะไรอีกไหมแมตช์สุดท้ายแล้วคงไม่อะไรลึกล้ำมากมายนะครับอ่ะพอถึงริสเนลสันด้วยครับ ผมว่าน่าจะยินดีนะเพราะวานนี้อ่าไฟโอโรมาโน่นะครับก็ยืนยันมาแล้วว่าลิสเนลสันน่าจะตอบรับสัญญาที่ Arsenal ยื่นให้เป็นครั้งที่สี่นะครับโอ้ขอบคุณครับมา มีมีมีเครื่องดื่มมาเนี่ยขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวให้ดูให้ดูกล้องหน่อยไหม <laughs> ขออนุญาตนะฮะเม็ดฟูอืม อืมอืม นะ ก็มีข่าวมาแล้วว่าลิสเนลสันนะครับน่าจะตอบรับสัญญาที่ Arsenal ยื่นให้ครั้งนี้ด้วยสัญญา สี่ปีนะครับบวกออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีนะครับก็ เป็นอีกคนแหละที่ผมจากการได้พูดคุยได้จากการซาวเสียงหลายคนพี่พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนบอกว่าอยากให้ลิสเนลสันอยู่เพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อ และดูทรงแล้วว่าน่าจะอยู่นะครับก็เป็นข่าวที่น่ายินดีเดี๋ยวรอ confirm อย่างเป็นทางการอีกทีสำหรับตัวของลิสเนลสันนะเออเพราะว่า เมื่อวานด้วยความด้วยความที่ว่าเขาลงมา เป็นตัว super sub ที่เปลี่ยนเกมได้ประมาณนี้นะพวกเราหลายคนก็เลยบอกเออน่าจะอยู่ต่อหน่อยเว้ยอยู่สู้หน่อยแล้วกันนะไอ้น้องนะใจผมเองผมก็อยากให้น้องมันสู้นะครับอ่า อีกคนหนึ่งที่แบบมีข่าวแบบหนาหูมากคนเนี้ย เขาบอกเลยบอกว่า พี่โรมาโน่เหมือนกันนะครับเขาบอกว่า โอกาสอ่าไม่ใช่ดิพี่ชาลิวัตชาลิวัตนี่ก็เป็นสายข่าวของ Arsenal นะครับที่ เป็นคนที่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะใครที่ยังไม่ได้ตามก็ลองไปตามพี่ชาลิวัตเขาดูนะ พี่ชาลิวัตเนี่ยเขาบอกว่าเขาค่อนข้างมั่นใจและแน่ใจนะว่าเคียแรนทีนี่จะไปนิวคาสเซิลเออเขาพูดอย่างนี้เลย เนื่องจากว่าดูแล้วเคียแรนทีนี่อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลือกอันดับแรกในทีมสิบเอ็ดตัวของ Arsenal ด้วยค่าตัวที่คาดว่าจะมีประมาณสามสิบล้านปอนด์นะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับบอกเขาแบบเคียแรนทีนี่เป็นผู้เล่นที่ผมคาดเดา ที่ผมคาดไม่ใช่เดาที่ผมคาดว่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน เช่นเดียวกับเอมินสมิธโลนะครับ แต่เขาก็ย้อนกลับไปทางสโมสรว่า คุณอยากจะขายเขาจริงๆหรือเปล่าอันนี้อันนี้ชาลิวัตให้ยิงคำถามกลับไปที่ Arsenal นะครับแต่จากมุมมองของตัวนักเตะเขารู้ว่าเขาไม่ใช่เป็นตัวเลือกอันดับแรก เขาไม่ได้ลงเล่นเขาผิดหวังในฤดูกาลนี้นั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังอย่างเต็มที่ว่าฤดูกาลหน้าเขาน่าจะย้ายทีมนะก็ อันนี้เป็นเป็นความคิดเห็นของคอลัมนิสต์เป็นความคิดเห็นของ สายข่าวนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันจริงๆว่าในที่สุดแล้วจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วอะตัวของนักเตะเองเป็นยังไงแต่เมื่อวาน ที่เห็นภาพนักเตะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ยผมก็รู้สึกโอเคนะ <laughs> เออผมก็รู้สึกโอเคนะครับเพราะว่า มันเป็นการบอกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะบอกบ่งบอกสักอย่างหนึ่งแล้วว่า เราเราเราต้องการที่จะเก็บนักเตะคนนี้ไว้นะครับอีกคนหนึ่งที่กำลังจะกลับมาจากการยืมตัวคือเซดริกโซเลสอ่าแบ็กซ้ายชาวสเปนเอ๊ะเอ๊ะเซดริกโซเลสเนี่ยสเปนหรือฝรั่งเศสวะเอ๊ะหรือหรือโปรตุเกสนะจำไม่ได้ละนะครับ ไซมอนโคลิงครับรายงานมาเลยบอกว่าเซดริกโซเลสหลังจากที่ จะกลับมาจากการยืมตัวของฟูลแลมนะครับ เซดริกโซเลสเองปัจจุบันเหลือสัญญากับ Arsenal หนึ่งปีคือจะหมดฤดูกาลหน้านะรับค่าเหนื่อยอยู่ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสน ปอนด์ มีความต้องการที่จะขอสู้ต่อกับในตำแหน่งแบ็คขวาเพราะเขามองว่าทาเครุโทมิสึ ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บก็น่าจะเป็นโอกาสที่เขาจะได้แสดงฝีมือแต่ว่าคงจะต้องผ่านพี่เบนไว้ก่อนสำหรับพี่เซดริกโซเลสนะครับ ถ้ามีใจอยากสู้ก็ให้สู้นะครับแต่ก็ต้องลองดูว่า บอร์ดบริหารกับสตาฟโค้ชเขาจะเห็นคุณว่ายังไง หลายคนบอกว่าโอ้โหโซเลสมาเนี่ยมันบ่อชัดๆ <laughs> บ่อน้ำมันชัดๆนะครับก็ หลายคนอาจจะไม่เข้าตาโดยแล้วผมด้วยผมมีความรู้สึกเฉยๆกับเซดริกโซเลส <laughs> เฉยๆนะครับก็แต่เขาอยากสู้ก็ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของเขา แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าปล่อยยืมไปอีกฤดูเหอะแล้วก็ค่อยขายขาดนะเพราะฟูลแลมเขาไม่ขอซื้ออยู่แล้วนะก็ ประมาณนี้ อ่ะ พี่มิเกลต้าครับหลังจากที่จะต่อสัญญาคนนู้นคนนี้เนี่ยล่าสุดบอร์ดบริหารนะ บอร์ดบริหาร ได้ แจ้งมาแล้วนะครับบอกว่า มิกอัลเดต้านะครับ จะ ได้เริ่มการเจรจาเรื่องสัญญาของตัวเขาเองแล้วนะ เดอะฟุตบอลทรานเฟอร์ครับรายงานเลยว่า หลังจากที่ Arsenal ทำการต่อสัญญานักเตะหลายคนไม่ว่าเป็นบูกโยซาก้าตัวของมากันเยสตัวของ อารอนดัมเดลรวมถึงกาเบรียลมาเตลี่แล้วเดี๋ยวก็กำลังจะต่อเรื่องของ วิลเลียมซาลิบาลิสเนลสันอะไรพวกนี้นะครับเพื่อจะเก็บนักเตะคนนี้อยู่ มาถึงคิวของคนสำคัญก็คือ ผู้จัดการทีมที่เก่งกาจของเราครับก็คือ มิเกลอาร์เตต้ามิเกลอาร์เตต้าครับสัญญาจะหมดในฤดูกาลสองสี่สองห้าเหลืออีกสองปีนะครับทำเป็นเล่นไปเหลืออีกสองสี่สองห้าแต่ว่า จากผลงานที่เห็นนะครับจากผลงานที่เห็น จากความพัฒนาเปลี่ยนแปลงที่เราสามารถจับต้องได้นะครับด้วยการเข้ามาแล้วก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับนะฤดูกาลก่อนก็อยู่อันดับแปดแล้วดูล่าสุดก็อยู่อันดับห้านะจนในฤดูกาลนี้ครับเราเก่งถึงขนาดขึ้นมาเบียดแชมป์กับแมนซิตี้แม้ว่าเราจะได้แค่ตำแหน่งรองแชมป์แต่เราก็สามารถที่จะกลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้แล้วนะครับเพราะนั้นบอร์ดบริหารก็มีความเล็งเห็นว่า มีความที่อยากจะต่อสัญญากับพี่มิเกลต้าไปจนถึงปี สองพั ยี่สิบแปด เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นรางวัลสำหรับการที่เขามีความตั้งใจมีความพัฒนากับทีมที่เห็นได้ชัดๆในรูปธรรมนะครับ ก็ สำหรับผมสำหรับผมนะ ผมคนเดียวนะ เห็นด้วย ผมเห็นด้วยครับ ผมเห็นด้วยจริงๆที่จะต่อยอดให้กับพี่มิเกลอาร์เตต้าอย่าลืมครับ แล้วดู สองสาม ฤดูที่ผ่านมา ถ้าเป็นกราฟนะเราขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่าถ้าเป็นกราฟเราขึ้นอย่างนี้นะครับ จากที่แปดอ่าที่เก้าที่แปดที่ห้าและตอนนี้เราอยู่อันดับสองโอ้โห เขาบอกว่ากรุงโรมไม่สามารถที่จะ สร้างได้เสร็จในวันเดียวครับ Arsenal ใน รูปลักษณ์ปัจจุบันในฐานะที่เงินทุนไม่ได้หนาเลย แต่สามารถที่จะ ใช้เด็กๆ แล้วก็มีทรัพยากรที่เราสามารถใช้อย่างจำกัดเนี่ยขึ้นมาสู้กับแมนซิตี้ได้แบบสูสีถึงขนาดนี้ ต่อไปเลยครับ ต่อยอดไปเลยอ่าสำหรับความคิดผมนะ <laughs> สำหรับความคิดผม คือเราต้องให้จังหวะเวลาเขาอะนะครับ ให้จังหวะเวลาเขา สำหรับตัวพี่มิเกลอาร์เตต้านะครับอ่ะอีกคนหนึ่งที่มีข่าวว่า เวสต์แฮมสนใจในการที่จะขอซื้อตัวคือนูโน่ตาวาเลสโอ้โหอันนี้อันนี้เชียร์อันนี้เชียร์เลย ขายเลย <laughs> สำหรับนูโน่ตาวาเลสขายเลยนะเวสต์แฮมครับมีความต้องการนะเวสต์แฮมขุนคอนเวสต์แฮมมีการต้องการนูโน่ตาวาเลสไปร่วมทีม โดย Arsenal ตั้งค่าตัวที่ แปด ล้านยูโร แปด ล้านยูโรนิดๆเองนะเป็นเงินปอนด์ก็เท่าไหร่อ่ะ แปด ล้านยูโรเงินปอนด์ก็ไม่เท่าไหร่เองนะเวสต์แฮมมีความต้องการที่จะยื่นข้อเสนอนะครับ อันนี้เป็นจากโบล่า วี อาร์ ของสปอร์ตเวเนสนะครับที่ แจ้งเข้ามาว่า เขาเวสต์แฮมมีความ ต้องการที่จะขอซื้อตัวของ นูโน่ตาวาเลส <laughs> อันนี้ชอบ อันนี้ชอบครับ ส่วนที่ลือหึงขนาดมากมายเลยก็คือเรื่องของพี่ฟลาวิซิโอโรมาโน่ครับ เป็น tier หนึ่งรายงานเลยครับว่า ยังไงยังไง ไม่ว่าจะยังไงยังไงเขาก็คิดว่า Arsenal คือตัวเต็ง ที่จะคว้าพี่ข้าว ดีแคนไลท์ครับมิดฟิลด์พันดุมิดฟิลด์ สุดฉลาดของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับตั้งแต่ทีมชาติอังกฤษ ซึ่งปีนี้โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะครับ และเดี๋ยวกำลังจะพาทีมเข้าชิงกับฟิออเรนติน่าใน ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับ ก็คิดว่าคงจะเรียกค่าตัวโหช่วงหลังในพี่ข้าวเนี่ย เล่นบอลเหมือนกันเรียกค่าตัวนะแม่งโชว์ฟอร์มโคตรดีเลยนะ ก็ทางพี่โรมาโน่เนี่ยยืนยันว่ายังไง Arsenal ครับเขามีความรู้สึกว่า Arsenal ยังเป็นทีมเต็งที่จะได้เซ็นสัญญากับดิแคนไลท์ เพราะว่า ตัวนักเตะเองอ่ะตัวพี่ข้าวเองก็มีความต้องการเขาเขาก็ประกาศมาแล้วนะครับว่าเขาต้องการจะมาเป็นนักเตะ Arsenal นะแล้วก็เมื่อเดือนมกราคมเนี่ยมีการพูดคุยกันภายในแล้วระหว่าง Arsenal กับเวสต์แฮมซึ่งเราไม่รู้ว่าผลการคุยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ Arsenal ยังมีเป้าหมายที่ยังเป็นดิแคนไลท์อยู่เสมอ เขาบอกว่าหลังจากที่จบฤดูคือวันอาทิตย์เนี้ย จบแมตช์สุดท้ายของวันอาทิตย์เนี้ยเขามั่นใจว่า Arsenal อาทิตย์หน้าจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับดีแคลนไรซ์เพื่อให้ปิด job deal ให้ไวที่สุดเพื่อเป็นการเตรียมตัวสำหรับไป pre-season นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่แบบโหหนาหูจริงๆว่า แมนยูก็มีความต้องการอยากจะได้นะครับดีแคลนไรซ์แต่ดีแคลนไรซ์เขาบอกแล้วเขาเขาอยากปักหลักอยู่ในลอนดอนนะครับปักหลักอยู่ในลอนดอนแต่ว่า มันก็มีหลายคนก็บอกว่าแหมเคสเนี่ยคล้ายๆกับมิเฮโลบูดิกเลยนะนักเตะมีการต้องการมีการโพสต์ว่าอยากไปอยู่ Arsenal แต่สุดท้ายไปเชลซี <laughs> อะไรแบบนี้ก็บอกว่ากูเรากูเราจะแห้วนะครับแต่ว่าแผนสองแผนสามของพี่มิเกลต้าก็มีแล้วนะครับ มีข่าวเลยล่าสุดเลยบอกว่าเดี๋ยว จบฤดูกาลนี้พี่มิเกลต้า จะเข้าไปคุยกับอีกายคูโดกันที่กำลังจะหมดสัญญากับแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ครับและมีแนวโน้มสูงด้วยว่า คูโดกัน น่าจะย้ายเข้ามากับ Arsenal อันนี้เดี๋ยวก็ต้อง เขาเรียกว่านะก็ต้องจับตามองดูอีกทีนะครับมีสื่อเนี่ยคาดการณ์เลยนะว่า เขาคาดการณ์ถึงขนาดว่าเป็น potential starting สิบเอ็ด คนแรกในฤดูกาลหน้าออกมาแล้วนะเออเป็นสื่อของ The Mirror <laughs> M I R R O R เนี่ย Mirror เขาเขาตั้งเป็น potential มาแล้วนะว่า Arsenal รูปร่างหน้าตาของ สิบเอ็ด คนเป็นใครเออเรามาลองลองดูนะครับเขาบอกว่าผู้รักษาประตูยังเป็นแอรอนแรมเดลครับ แบ็คขวา ซึ่งเราก็มีข่าวเหมือนกันครับก็คือเจ้ากันเซโลที่ ยืมตัว ตอนนี้ไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นมิวนิกกำลังยืมตัวไปกับแมนซิตี้แล้วบาเยิร์นมิวนิกมีความรู้สึกว่าอาจจะไม่ซื้อขาด และกอนซาโลกอนซาโลเนี่ยก็มีปัญหากับเป๊ปนะเขาบอกเลยว่าพี่เบเกต้าก็กำลังไปดึงตัวมาเหมือนกันอันนี้ข่าวนี้เดี๋ยวไม่ confirm นะครับแต่ข่าวมันมาก็รอดูกันว่ายังไงเขาบอกแบ็คขวาจะเป็นเจ้าแคนเซโลคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเราจะเป็นคู่เดิมครับวิลเลียมซาลิบาและกาเบรียลมากันเยสครับแบ็คซ้ายเป็นชินเชนโกมาดูกองกลางครับกองกลางเขาให้เป็นอย่างนี้เป็นดีแคนไลท์อ่ามีมีดีแคนไลท์กัปตันโอเรนการ์ดและอีกคนคือ อินคายกูโดกันเออเนี่ยเขาตั้งมาอย่างนี้เลยนะครับส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นคาเบรียลเยซุสทางซ้ายเป็นกราเบรียลมาเตดี้และทางขวาก็เป็นบูกาโยซาก้า หน้าตาทีมของเรา สิบเอ็ด คนจากการคาดการณ์ของเดอะมิลเลอร์นะครับในฤดูกาลหน้าเป็นแบบนี้ก็เดี๋ยวเราตามดูลุ้นกันแหมถ้าออกมาอย่างนี้ให้กันน่าสนใจนะครับก็เดี๋ยวตามรู้กัน จะเห็นได้ว่าไม่มีพี่กนิษก้าไม่มีแล้วไม่มีพี่โทมัสปาเต้ด้วยอ่าพี่โทมัสปาเต้ครับตอนนี้ได้ข่าวว่าทีมจากอิตาลีทั้งมิลานสองมิลานนะครับ ให้ความสนใจสำหรับพี่โทมัสปาเต้จริงๆแล้วก็แบบจริงจังด้วยเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่าหลังจากจบแมตช์วันพรุ่งนี้ปิดฤดูกาล จะเห็นหน้าเห็นหลังจริงๆอ่ะที่บอกว่าอย่างนี้ครับก่อนจะเข้าไปถึงคู่สำคัญของคืนนี้นะเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าในการต่อสัญญาของพี่มิเกลอาร์เตต้าเนี่ย ที่เราควรจะให้ระยะเวลาแล้วทีมก็เริ่มดีขึ้นเป็นกราฟดีขึ้นนะครับ ผมให้ดูทีมของเชลซีขออนุญาตนะครับขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี ของที่ฮวยด้วยแล้วก็ขออนุญาตพี่น้องเชลซีขออนุญาตเข้าไปแตะต้องนิดนึง เขามีสถิติออกมาครับจำได้ไหมว่าต้นฤดูกาลเนี่ย โทมัสทูเคิลเนี่ย ได้เข้ามาคุมทีมเชลซีนะครับจากการดึงตัวของท็อดบูลี่แล้วดึงตัวมาแพงด้วยนะ โทมัสทูเคิลเนี่ยลง ทำทีมนะครับเล่นไปหกเกม เฉพาะพรีเมียร์ลีกนะครับเล่นไปหกเกมเนี่ยชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้สอง เท่านั้นเองถูกไล่ออกเลย นะ ถูกไล่ออกเลยประตูได้ต่อเกม หนึ่งจุดสาม เสียประตูต่อเกม หนึ่งจุดห้า มีแต้มสิบแต้มนะจากการชนะสามเสมอหนึ่งนะครับ แต้มต่อเกมก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การชนะคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาคุมทีมหก ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับหลังจากนั้นถูกไล่ออก <laughs> ที่เคยมีข่าวว่าตอนแรกที่โทมัสทูเคิลเนี่ยถูกไล่ออกเสร็จแล้วปุ๊บก็ ไปรับอะไรนะไปไปรับงานที่บาเยิร์นมิวนิกใช่ไหมครับหลังจากนั้น ท็อดโบลี่ไปดึงใครครับ ท็อดโบลี่ไปดึงเอาเกรแฮมพอตเตอร์จากไบรตันมา อ่าไปดึงพี่แกรแฮมพอตเตอร์จากไบรตันมาแกรแฮมพอตเตอร์ได้คุมทีมอยู่ยี่สิบสองแมตช์นับเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะครับนับเฉพาะพรีเมียร์ลีกคุมทีมเชลซียี่สิบสองแมตช์ฟังดีๆนะครับชนะเจ็ดเสมอเจ็ดแพ้แปด ประตูต่อเกมหนึ่งน้อยกว่าน้อยกว่าทูเคิลด้วยเสียประตูหนึ่ง มีแต้มยี่สิบแปด คะแนนต่อเกมคือ หนึ่งจุดสาม เปอร์เซ็นต์การชนะคือ สามสิบเอ็ดจุดแปด เสร็จแล้วคือ ไล่ออก ไล่ออก ยังไม่ทันอะไรไล่ออกแล้วคุมเกมอยู่ยี่สิบสองแมตช์ที่ผมเคยเล่าให้ฟังอีกเช่นกันหลังจากที่แกรแฮมพอตเตอร์ถูกไล่ออกพร้อมกับรับเงินชดเชยห้าสิบล้านปอนด์นะครับแต่เชลซีผ่อนจ่ายงวดแรกก่อนสิบสองล้านปอนด์เชลซีผ่อนจ่ายค่าชดเชยนะครับเพราะว่าเขามีสัญญาถึงห้าปีอ่ะซึ่งหลายคนบอกโหแม่งเป็นการเซ็นสัญญาที่แบบ <laughs> ใช้คำว่าฉลาดน้อย <laughs> ห้าปีแล้วทำสุดท้ายคือไล่เขาออกก็ต้องจ่ายค่าชดเชยเขาห้าสิบล้านปอนด์ เชลซีจ่ายเช็คก้อนแรกก่อนเลยเป็นสิบสองล้านโทมัสทูเคิลเหมาเครื่องครับพาครอบครัวไปมาลดีฟเลย <laughs> ที่เวลาเคยเล่าให้ฟังไปนอนในคฤหาสน์ไปนอนในในวิลล่า ที่ราคาคืนละ เจ็ดแสนกว่าบาทเช่าเครื่องบินส่วนตัวไปนะครับเป็นการประชดให้เห็นเลยเออกูมึงไล่กูออกกูก็ไปเที่ยวเลยนะสำหรับพี่แกรแฮมพอตเตอร์ซึ่งบัดนี้ก็ยังว่างงานอยู่และคงกำลังใช้เงินแบบสบายใจนะครับหลังจากจบแกรแฮมพอตเตอร์ปุ๊บพี่แกไปดึงใครครับ <laughs> แฟรงค์แลมพาร์ด <laughs> ไอ้แฟรงค์แลมพาร์ดนี่แหละไอ้ปากไม่ดีแหมมีคอลัมนิสต์หลายคนนะ มีคอลัมนิสต์หลายคนของ Arsenal บอกโอ้โหนับถือน้ำใจแฟรงค์แลมพาร์ดที่กล้ากล้าที่จะเข้ามาคุมทีมในนี้ต้องนับถือน้ำใจต้องได้รับการขอบคุณมากกว่าสำหรับผมสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ <laughs> เพราะเขาเคยสัมภาษณ์แล้วบอกว่าโอ้ Arsenal ติดปีกมาได้เนี่ยเพราะว่าด้วยการใช้เงิน มึงเอาอะไรพูดวะไอ้แฟรงค์ <laughs> จำได้นะผมจำได้นะเขาสัมภาษณ์บอกว่า Arsenal เนี่ยติดปีกมาทุกวันเนี่ยเพราะว่า เกิดจากการใช้เงินมึงไม่ดูตอนที่มึงเล่นน่ะ <laughs> โรมันซื้อใครมามั่งโอ้โหรอบทีมมึงเนี่ยเพียบเลยแต่ละคนนะ แฟรงค์แลมพาร์ดเข้ามาครับคุมทีมเจ็ดแมตช์ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ห้า <laughs> เป็นการเลือกทีมที่เป็นการเลือกการคุมคนมาคุมทีมได้ชาญฉลาดมากของเชลซีนะครับนี่ผมให้ดูเป็นตัวอย่างของทีมบ้านใกล้เรือนเคียงที่เขาไม่ให้โอกาส ไม่ให้ลานบินของโค้ชเลย ผมมั่นใจว่าถ้าทูมัสโทเคิลอยู่ ถ้าทูมัสโทเคิลอยู่ ผลงานจะไม่เป็นอย่างนี้ จริงๆเพราะเขาต้องมาถึงเขาต้องปรับตัวมาปรับตัวปรับสภาพกับนักเตะปรับสภาพกับบอลอังกฤษซึ่งเขาคุมดอร์ทมุนด์มาอยู่ใช่ไหมฮะมาถึงก็มาคุมทีมอังกฤษในสไตล์การเล่นก็ไม่รู้จักนักเตะกูก็ไม่รู้จักก็ต้องมาค่อยๆปรับแต่คุณให้โอกาสเขาแค่หกแมตช์แล้วคุณก็ไล่เขาออกก็ เพราะนั้น เชลซีผลงานอยู่อันดับสิบสองและอาจจะหล่นไปสิบสามด้วยก็ ก็ตามนี้นะครับอันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการที่บอร์ดผู้บริหารของ Arsenal จะต่อสัญญาให้กับพี่เมเกล อาร์เตต้าต่อไปเลยต่อไปเลยแล้วดูปีหน้าหลายคนก็บอกว่าโอ้ ปีแล้วไม่ได้แชมเปี้ยนลีกโอกาสยากแล้วเพราะว่าทีมแต่ละทีมจะต้องเก่งขึ้นแล้วปีนี้เป็นไงครับ ปีนี้เป็นไงครับเรามาอยู่ที่สอง แล้วก็หลายคนคิดว่าก็เป็นไอ้พวกชุดเดิมอีกอะที่มันตราหน้าว่าโหเนี่ยเห็นไหมมาถึงขนาดนี้ยังไม่ได้แชมป์นะปีหน้าแย่กว่านี้อีกนั้นคอยดูนะครับคุณอย่าไปแบบมโนแบบไกลไงคุณแบบแม่งมองเก่งมากเลยมองไปถึงสิ้นสุดฤดูกาลนั้นนะโคตรนับถือเลยอะ <laughs> นับถือจริงๆเลยอะว่าคุณสามารถคาดการณ์ได้เลยอะไอ้เรื่องที่มันแบบไม่ค่อยดีคุณคาดการณ์เก่งมากเลยต้องนับถือพวกท่านจริงๆนะครับ <laughs> เอาอีกแล้วเริ่มอีกแล้วนะนะครับก็ต้องรอดูนะถามผมต่อไปเลยนะครับสัญญาณงี้อ้าววันนี้ที่จะพูดถึง ฟุตบอลอังกฤษไม่มีแข่งครับแต่มันจะมีแมตช์อยู่แมตช์หนึ่งครับในลีกบุนเดสลีกาซึ่งเป็นนัดตัดสินแชมป์จริงๆโอ้โหใครจะไปนึกครับว่าบาเยิร์นมิวนิกหลังจากที่ นำมาเกือบตลอดทั้งฤดูกาลนะครับแหมคล้ายๆ Arsenal เลยเว้ย <laughs> นะ นำมาตลอดเกือบทั้งฤดูกาลเลยเนี่ยวันนี้จะเตะแมตช์สุดท้ายครับ แมตช์ที่แล้วเนี่ยดันไปพลาดท่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับพลาดท่าพ่าย เดี๋ยวไลป์ซิกก็เปล่าเดี๋ยวต้องดูก่อนขออนุญาต ไปแพ้ในบ้านตัวเองเลยกับ โอเคอาร์เบไลป์ซิกจริงๆหนึ่งประตูต่อสามนะครับแล้วทำให้ดอร์ทมุนด์ซึ่งจี้ติดมาเนี่ย ชนะ จนทำให้ตอนนี้สถานการณ์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับมีเจ็ดสิบแต้มและก็บาเยิร์นมิวนิกมีหกสิบแปดแต้มห่างกันสองแต้มนะเพราะฉะนั้นคืนนี้อ่าคืนนี้ครับ เตะพร้อมกันเลยสองทุ่มครึ่งสำหรับบุนเดสลีกาเป็นนัดตัดสินชี้ชะตาสุดท้ายแล้ว จ่าฝูงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดบ้านเจอไม ไม้นะครับเจอไม้เจอในบ้านด้วยเจอไม้ถ้าชนะจบเลยเสมอไม่ได้นะ <laughs> ต้องบอกก่อนเสมอไม่ได้ในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกครับต้องไปเยือนอ่าต้องไปเยือนโอ้ถ้าเผื่อย้อนไปสมัยปีแปดสิบ เก้าสิบถ้าคู่นี้เจอกันนะ รุ่นสมัยผมเนี่ย เอฟ ซี โคโลนเนี่ยชื่อแม่งโคตรชื่อเหมือนหอมอะโคโลน เอฟ ซี โคโลนแต่สัญลักษณ์ก็คือแพะบ้านะครับถ้าใครอยู่ในยุคเดียวกันยุคไฮวิลลี่ยุคอ่ะแปดสิบ เก้าสิบเนี่ยจะรู้จัก เอฟ ซี โคโลนเลย เอฟ ซี โคโลนนี่เป็นทีมที่เก่งมากๆนะสมัยก่อนก็จะมีทั้ง ฮาลานชูมักเกอร์นะครับเป็นผู้รักษาประตูเป็นโคโลนหลายคนน่ะนะ มาในดูวันมาในวันนี้ เอฟ ซี โคโลนครับจะเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นมิวนิกต้องชนะและต้องแช่งให้ดอร์ทมุนด์ไม่ชนะอ่าต้องแช่งให้ดอร์ทมุนด์ไม่ชนะเพราะว่าอะไรครับบาเยิร์นมิวนิกมีแต้มตามอยู่สองแต้มนะแต่ลูกได้เสียเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกดีกว่าเยอะเพราะบวกอยู่ห้าสิบสามในขณะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์บวกอยู่สามสิบเก้า ถ้าดอร์ทมุนด์สะดุดเสมอและบาเยิร์นชนะแต้มจะเท่ากันที่เจ็ดสิบเอ็ดต้องมาดูที่ลูกได้เสียโอ้โห ใครจะรู้ว่านาทีนั้นอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แหมตอนแรกคิดว่าไม่มีบอลอังกฤษพรีเมียร์คงยังเหงาเหงาแต่กลายเป็นมีบอลบุนเดสลีกามาให้ลุ้น จนแมตช์สุดท้ายจริงๆก็เอามาฝากไว้แล้วกันนะครับหลายคนไม่ทราบว่าหลายคนได้ดูไหมสำหรับบุนเดสลีกาแต่ว่า บุนเดสลีกามันก็มีมนต์ขลังมันก็มีทีมที่แบบเก่าๆมีมีมีประวัติศาสตร์นะโดยเฉพาะคู่ของแพะบ้ากับไบเยิร์นเนี่ยโอ้โหเป็นสมัยก่อนนะเตะกันตายนะแพะบ้าแพะบ้ากับไบเยิร์นโคโลนกับไบเยิร์นเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ลองตามดูสองทุ่มครึ่งใครไม่ตามไม่รู้แต่ผมตาม <laughs> นะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเช้าวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เรามาสรุปกันอีกทีว่า ความเคลื่อนไหวความคืบหน้าล่าสุดอาการการอัปเดตนักเตะที่เราจะลงปิดฤดูกาลพรุ่งนี้กับวูฟแฮมตันซึ่งน่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายของพี่กรานิตชาก้าจะดูที่ว่าความพร้อมเป็นอย่างไรแต่เมื่อวานผมเห็นพร้อมกันหมดเลยนะโอ้โหทุกคนยิ้มแย้มยิ้มแย้มร่าเริงแจ่มใสนะครับอ่านะแต่ว่าพอมีข่าวว่าเดี๋ยวต้องเช็คความฟิตพี่บูโยซาก้าอ่าพี่ของอ่าใครคนนะทอสซาแล้วก็โลของลิสจอนสันด้วยก็ไม่รู้ยังไงก็เดี๋ยวลองตามดูอีกทีให้มันชัดเจนและมันจะมาแจ้งให้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดทุกปุ่มเลยที่อยู่ในติดตามเพื่อ ทราบความเคลื่อนไหวของช่อง TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับ วันนี้ถ้าปฏิบัติหน้าที่ก็ขอปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับ เดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปปลาวและส่งกำลังใจไปให้พี่น้อง ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศเลยครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ